I'm walking alone, the streets are empty. The only thing
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งใน YouTube ใน Facebook นะครับ วันนี้มาเจอผมเชฟบุ๊ทนะครับกับการทำ หมูทอด พริกป่นนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ทำการหั่นหมูนะครับ วันนี้ใช้หมู3ชั้นในการทำนะครับ หั่นหมูเป็นชิ้นๆพอดีคำนะครับ จะได้ทานง่ายนะครับ หั่นหมูเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาบั้งเป็นชิ้นเล็ก ๆนะครับ บั้งไปเรื่อยนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆใส่ภาชนะก็คือกะละมังน้อยของเรานะครับ วันนี้นะครับ หั่นไปเรื่อยครับ หั่นไปจนหมดนะครับ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆพอดีคำนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่เชฟวุฒิ จะทำนะครับ ก็คือ เป็นขั้นตอนของพริกป่นนะครับพริกป่นประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาวนะครับ ใช้ในวันนี้นะครับ น้ำตาลทรายแล้วตามมาด้วยน้ำปลานะครับ วันนี้ใช้น้ำปลาอย่างดีนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ ไม่รอช้านะครับ ก็คือ พริกไทยนะครับตำพริกไทยนะครับโขลกพริกไทยลงไปเลยนะครับ ตำเข้าไปครับตำเข้าไปครับตำเข้าไปครับ โอ้ ตำโคตรนัวเลยครับ ใส่พริกไทยลงไปเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเป็นใส่ แป้งโกกีลงไปครับ เพื่อในการทอดนะครับ ใส่เยอะๆนะครับ ใส่เยอะๆแป้งโกกีนะครับ ใส่แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เตรียมจะลงทอดนะครับ โอ้โหเข้มข้น เหนียวดีเหลือเกินนะครับ เชฟว่าต้องเติมน้ำนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ทอดง่ายนะครับจะได้เข้าเครื่องด้วยนะครับ คลุกเข้าไปครับคลุกเข้าไปครับคลุกให้มันเข้ากันให้มันนัวนัวครับนัวนัวกันเลยครับ นัวนัวเลยครับ ขั้นตอนต่อไปมาลุ้นกันว่าเชฟวุฒิจะทำอะไรครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ โอ้เตรียมน้ำมันนะครับ เตรียมน้ำมัน นะครับ ใส่หมูที่เตรียมไว้นะครับ ลงไปทอดนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ ตั้งน้ำมันร้อน ใส่หมูลงไปทอดนะครับ ใส่หมูลงไปทอด โอ้ ทอดหมูครับทอดหมูทอดลงไปครับทอดลงไปครับทอดไปจนหมดเลยครับ ทอดลงไปจนหมดนะครับทอดลงไปแล้วนะครับ ก็กระจายกระจายนะครับไม่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องเรียกว่าอะไรนะครับบ้านผมเรียกว่ากระจายกระจายเพื่อไม่ให้หมูติดกันนะครับ ไม่หมูติดกันนะครับทอดไปเรื่อยนะครับทอดไปเรื่อยทอดจนหมูนะครับจนเหลืองนะครับ ทอดไปเรื่อยนะครับทอดไปเรื่อย ทอดไปนะครับ พ่อแม่พี่น้องเป็นไงบ้างช่วงนี้ช่วงโควิดรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงจากเชฟวุฒินะครับ กดติดตามให้กับช่องกาจกวิน Today Official ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเชฟวุฒิในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นะครับก็หมูก็ใกล้สุกแล้วนะครับ ทอดไปจนเหลืองอารามนะครับตอนนี้นะครับ หมูเรากำลังจะสุกได้ที่แล้วนะครับทอดไปเรื่อยนะครับค่อยๆพลิกค่อยๆ นะครับ ตอนนี้หมูใกล้สุกแล้วนะครับ ผมใช้การทอดประมาณ5 นาทีถึง10 นาทีนะครับไม่ต้องให้นานนะครับเพราะหมูมันจะไปสุกข้างบนนะครับตอนที่เราตักพักไว้นะครับ โอ้ น่าอร่อยจริงๆนะครับตอนนี้ครับเชฟวุฒิก็กำลังตักใส่ตะแกรงครับเพื่อมาจัดจานนะครับ โอ้ น่าอร่อยสุดๆเลยครับ ตอนนี้เชฟวุฒิก็ตักหมูขึ้นมาใส่ตะแกรงพักไว้นะครับ แล้วก็จะทำการนำไปใส่จานจัดจานนะครับโอ้ นี่แน่ นะครับตอนนี้หมูก็เรา ก็สุกได้ที่นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับก็สามารถนำไปทำ ทานได้นะครับอาจจะเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็อร่อยแน่นอนนะครับ สูตรนี้นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความชอบของพ่อแม่พี่น้องก็ได้เลยนะครับ โอ้ว้าวก็ประมาณนี้นะครับหมูทอดพริกป่นนะครับ โอ้หน้าตาน่าทานมากได้กับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับอร่อยแน่นอนโอ้ย แซ่บๆกันเลยครับแซ่บๆกันเลยนะครับ นะต่อไปเชฟวุฒิจะทำการชิมรสชาตินะครับจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้มีผู้ช่วยก็คือแฟนผมเองนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนะครับมาเป็นคนช่วยชิมนะครับรสชาติ อร่อยแน่นอนนะครับนี่นะครับมีผักสลัดแกล้มด้วยนะครับ ไม่พอคำเดียวไม่พอต้องเพิ่มอีกหนึ่งคำครับต้องเพิ่มอีกหนึ่งคำต้องเพิ่มอีกหนึ่งคำนะครับ นัวนัวครับนัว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 นะครับ นัวนัวกันเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นหน้าตานะครับหน้าตาของหมูทอดขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณ